นี่กูโดนหมด
เมื่อกี้กูเห็นมันไกลอ่ะกูเลย
นี่ไงโดน นี่ไงโดน
เองหลบเลยก็ได้เอ้า
นี่ไง สวยปะ เล่นมีดกับผมปะเล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด มีดปะ
ได้ครับพี่ได้ได้
ชื่ออะไรครับ
อ่าผมครับ
ใช่ใช่
ผมชื่อบารอนครับ
บารอน
ครับผม
อืม เชิงโรงเรียนดิน อืมขอโทษนะครับ
เออพี่ชาย
ครับ
เติมนี่บุญมุมบูร้อยอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ดิเขาเพิ่งเข้ามาเหมือนกันอะ
บูข้างหลังแล้วมันไม่ติดอะ
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วยดิ
บูทุกมุมแล้วอ่ะมันไม่ติดอ่ะ
เหรอ ไม่ผมก็เล่นไม่เป็นด้วยดิแบบพวกอะไรมุมร้อยมุมอะไรแบบนี้
มันอยู่ทางไหนนะ เราลงไหนกัน
แล้วผมสงสัยคือโรงเรียนเขาไปไหนหมด <laughs>
ไอ้ดับไอ้ดับบังพี่
เหรอ เสียงคุ้นๆเหมือนใครวะ ใช่สตรีมเมอร์ปะเนี่ย
ว่า เจอคนทักบ่อยอยู่พี่เสียงเหมยดนอ่ะ
เหรอ <laughs> เหมือนจริงนะ คล้ายๆอ่ะ
อ๋อประตู
เสียงเหมือนพี่ดนจริงๆนะ
อะไรนะพี่
เสียงเหมือนดนอะ
<laughs> ว่ามีคนทักว่าอยู่พี่ไม่ใช่ แต่ช่วงนี้เสียงผมแหบๆมันเลยไม่ค่อยเหมือนเล่นนอกหน่อยพี่มั้ย
<laughs> อะไรครับ
พี่เซนนะ
อะไรครับ
มีเซนนี้มีกล่องจูนปะ
มีดิ เห็นเขาบอกว่ามีอยู่นะ น่าจะมีหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าเพิ่งเข้ามาเล่นไง เพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกันเลยอ่ะ
อ่ะ R34หน้าจูนเลย
อุ้ยแต่ไม่แต่รถที่เขามาให้เป็น R34 มันก็แรงอยู่แล้วนะ
ผมอยากจูนนะผมเซียน
ไม่เดิมๆมันก็แรงแล้วจนแบบ FPS ในคอมของผมอะตามไม่ทันอะ
<laughs>
มันตกลงมาเหลือ19เท่าไหร่ที่เองนี่แหละ จากเป็นร้อยอะร่วงลงมา เหลือประมาณ19อะ จนแหลกปรับภาพไม่ทันอะ
แล้วพี่ ไม่บูต APS อะบูต APS ดิ
ทำไม ผมเพิ่งซื้อคอมมาเพิ่งมาหัดเล่นเลย ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ FiveM เลย พูดจริงนะ
มาพี่มา
อ๋อ เฮ้ยแต่เสียงเหมือนพี่ดนว่ะ เหมือนไอ้ดนมากเลย เสียงโคตรเหมือนจริงนะ โคตรเซียนเลย โอ้โหโดนอีกแล้ว
ผมเพิ่งหัดเล่นมีดได้2-3 วันเลย
เหรอว่าอายุทำไมมัน
ใช่ใช่
ถึงโดนยังไงบ่อยไง
และอีกอย่างมันไม่ใช่เซิร์ฟประจำที่ผมเล่นด้วยมาหามุมบูธไม่เจอ
เล่นยากนะ
ใช่ใช่คนไม่รู้มุมบูธเล่นยากมากพี่
จริงคนที่เล่นไม่เป็นก็ไม่ว่าเขาหรอกมันเล่นยาก
ผมไม่ชินนะพี่เซิร์ฟนะ
เล่นไม้เก่งเหรอ
ไม่เก่งสักอย่างอะพี่
ฮะ
เล่นไม่เก่งสักอย่างอะผมอะ
เหรอ
ใช่ใช่ลองเล่นดูก็ได้
มาลอง ผมลองเล่นก็ได้ <laughs> ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
เวลาไงวะเนี่ยโคตรมืดเลย
เอ้ยชักไม่ติดวะ เอาใช้ไม่ได้
ปรับเวลาไม่ได้เหรอพี่มันมืดมากเลย
ไม่รู้ดิ เอาเฮ้ย ไม้หายเปล่า เอ้าไม้หาย
เอ้า
เฮ้ยไม้หายอยู่เลยเป็นไรวะ ไม่รู้ว่าจะตั้งไม้อยู่เฉยๆไม้หาย มามีดกับไม้ก็ได้ เฮ้ยไม้หายไปได้ไงวะ
พี่ไม้หายเหรอพี่
ใช่
อ้าวเอาดูให้ เราอาวุธปีหนึ่งอ่ะพี่ไม่มีเหรอ
อาวุธปีหนึ่งเหรอที่มันหายอ่ะ
ลองดูดีๆอ๋อพี่อ๋อคือพี่มีแต่มีดไม่มีไม้เหรอครับ
<laughs> มีไม้มันแถมมากับไม้แล้วก็มีด
น่าจะอยู่นะพี่ดูดีๆนะ
ดูแล้ว F2 ดูแล้วไม่มี หายไปเฉยเลย
พี่เอาต่อยเป็นพี่เอาต่อยเป็นนะพี่
อ่ะมา กูเล่นต่อยไม่เป็นอ่ะ
ลองดูสักยกไหมพี่
ไม่เป็นเลยพูดจริง
ผมก็ต่อยไม่เป็นเหมือนกันอะ
ไม่เป็นบ็อกซิ่งของเขาหรอก
<laughs>
อุตส่าห์บูทยังบูทไม่เป็นเลย บูทมันก็ไม่เล่นชำนาญเหมือนเขาเนาะเขาเล่นตลอดเขาบูทเป็นอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้ตัวเป๋น่าจะโดนนะ
ไม่ใช่สุดหรอ
เอาไงพี่
ชื่อคนดีกว่า
ที่ไหนพี่
ชื่อที
ชื่อไหนพี่
ได้พี่
ใช่
เฮ้ยพี่แล้วไม้อาวุธปีหนึ่งถ้ามันหายทำไงพี่
ฮะมันจะหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิผมกำลังจะใช้หายเฉยเลยอะ
ลมหน่อยลมหน่อยรถครับ
ขึ้นมาพี่ชายขึ้นมาพี่ เสียงท่อไม่ใส่ใจเลยว่ะอันดับสี่แบบนี้
เฮ้ยเสียงก็ไม่โคตรเหมือนพี่ดนน่ะ
แปลกๆไม่ตั้งใจ
ไม่
เหมือนมากเลยนะ
ไม่ใช่โดนครับ แต่ถ้าผมถ้าจูนนี่เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะ
แต่มันก็แรงอยู่นะเนี่ย
เบรกไม่มีชิบหาย
ไปตามที่เขามา ดูพวกเขามีแสงออกจากรถด้วยวะแม่งโคตรตึง เล่นเซิร์ฟอะไรประจำอะ
เล่น
เล่นเซิร์ฟอะไร เล่นเซิร์ฟอะไรเหรอ เฮ้ยโรงเรียนแล้วเนี่ย คือต้องลงใช่ปะเนี่ย
ลงรถไงวะไอ้สัตว์
กด F ไงลงเลยปะ
มันลงไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเอ็งล็อกรถปะตัวยูอะ เป็นยังไงวะ
พ่อตาย
บอกตาย ฟัก นี่กูโดนกูไงแค่นั้นแหละ อุ้ยเหี้ย หนึ่งไม้มันเรืองแสง
โทษครับโทษครับโทษ
ดับฝันดับฝันนกแก้ว
ไอ้เหี้ยโปนี่
ฝนตกเขียว
เจอกูดับฝัน
เอ้ยมันขี่ได้นะเว้ย
ชื่นก็ตึงอยู่นะ
กูพ่อมึงอะ
เอ้ย นี่กูเห็นมันไกลอะกู
นี่ไงโดน
สัตว์กู
โอ้โห
กูอินเว้ยไม่ดาบ
โอ้โหชื่นออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ
ติดบอยโง่
โอ้โห เกิน
มาว่ะ
นี่ไงโดน โอ้ยยังกูโดนแต่ไม้เพื่อนวะ ตียังไงวะตีโดนของกูเนี่ย
โอ้โหโดนเป็นหลายหัวแล้วคนนี้
โอ้ โคตรดูดจริงอ่ะไม้นี่ตึงนะ วิ
นี่ไงโดนกูไปไง
ลืมกันวะ ภาระเพื่อนตลอดโอ้โห ทีม เดี๋ยวมาตายหมดเลย เนี่ย ไปได้ เฮ้ยเสียงเด็กใครร้องอ่ะ เสียงเด็กใครร้องอ่ะ
ไม่ต้องไปชุบไม่ต้องไปชุบไม่ต้องไปชุบเนี่ย
เสียงเด็กร้องอ่ะเสียงเด็กร้อง โอ้ย
เอากูไหม มึงเอากูน้อง เอากูไหมไม่ใส่ชอบเดี๋ยววะ เอากูป่ะกูถามจริงเอ้ยเอากูป่ะไอ้สัตว์เอากูไหม
โหออกไปก่อน
เล่นยากวะไม้เขาแรงมากเลย อุ๊ช อุ๊ช
เองหลบเลยก็ได้เอ้า
นี่ไง สวยปะ
หน้าพ่อหน้าลูกจอก หนึ่งมันเปิดอา
นี่ไง
สวย
งัดไป
ยาก
เฮ้ย ไม้อะไรเนี่ย เบื่อแล้ว เฮ้ยโหเลือด ถ้าเลือดไหลขนาดนี้ไถแต่ก๊อกแรกแล้ว สวัสดีครับ
เว้ย
ฮะ เฮ้ย มันใช่เลยครับทุกคน